กล่องสุ่มตัวรับ 9 บาททุกคนจะได้กันไหมทุกคนมาดูกันจัดไปเลยครับ 20 กล่อง มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ได้เฉยทุกคนเรามาดูกันว่าไอดีนี้มีอะไรกันบ้างครับเฮ้ยอีกิตอีโวด้วยทุกคนคุ้มมากๆเลยครับผม DzeedShop มีไก่เพชรไก่มิติไก่ตัวรับขายราคาถูกและรับกด game pass map อนิเมะ vanguards ด้วยใครสนใจลิงก์ใต้คลิป DzeedShop เท่านั้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Blox Fruits นะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดต ID สั้นๆนะครับผมมีหลายคนถามเว้ยว่าพี่ ID พี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่เราลงคลิปนั้นไปก็ผ่านมา 11 วันแล้วนะก็เดินเรามาอัปเดตที่เงินนะเงินผมมี 25 ล้านแล้วนะทุกคนเอ้ยโคตรตึงอ่ะเลเวลก็ 1,800 อยู่ทุกคน 1,883 นะยังไม่ max นะยังไม่ max ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะ max ตอนไหน ต่อไปเงินม่วงนะไม่ใช่เงินม่วงดิเงิน F มี 23,000 นะครับพวกออกมี 23,000 ต่อไปเนาะเรามาดูที่ไอเทมดีกว่าไอเทมดาบโยรุมีการตีบอร์ดเพิ่มมานะมีการเพิ่มดาวนะครับผม แล้วก็มีดาบโยรุจิ๋วนะ แล้วก็ดาบเอ้ยไม่ใช่ดิคาถาคิซึเนะของคิซึเนะมีอยู่2อย่างนะทุกคนมีคาถาแล้วก็มีริบบิ้นนะครับผมมีริบบิ้นแล้วก็ดาบมีชิซุยเพิ่มมาปะชิซุยโอเคของแรๆก็มีประมาณนี้ทุกคน ผลปีศาจเอ้ยผลปีศาจก็มีประมาณนี้ทุกคน มีมังกร1เสือ1นะโหหาโคตรยากอะมังกรกับเสือนะโมจิไม่มีแล้วนะโมจิไม่มีนะตอนนี้โมจิไม่มีนะครับผมผลอื่นก็มีประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีหัวใจครับผมมีหัวใจลิเวียนทานนะลิเลียลิเวียอ่านว่าอะไรวะลิเวียปะ ผมชอบอ่านว่าลิเลียทาน มี3จริงๆผมไปล่า5แต่ผมตาย2ก็ได้แค่3เอ้าแบบเชี่ยเศร้าชิบหายเศร้ามากทุกคนโอ้โหตายแบบ ฉากสุดท้ายอะแบบเลือดมันแบบเหลือ 30,000 แล้วอะทุกคนโอ้โหท้อมาก มีแค่นี้ครับผม ส่วนเรื่องเผ่าทุกคนเผ่าผมก็ VC เทีย 10อยู่3เผ่าก็คือเผ่าฉลามมนุษย์สกาย3เผ่านี้คือ VC เทีย 10นะครับผมก่อนอื่นก่อนอย่างสุดท้ายทุกคนอย่างสุดท้ายน่ะ ที่เก็บผลผมมี6ชิ้นอันนี้ทุกคนอันนี้ผมมี6อันแล้วทุกคน เติมที่ไหนแล้วทุกคนก็มาได้เลยครับผมร้าน DzeedShop เอ้ยนี่เลยทุกคนร้าน DzeedShop นะก็เข้ามาที่สินค้า Blox Fruits นะทุกคนเข้ามาสินค้า Blox Fruits แล้วก็บริการกด game pass นะทุกคนเอ้ยตอนนี้ขอเพิ่มเข้ามาแล้วนะทุกคน รับกด game pass นะครับผม นี่เลยนะ มาที่ร้าน DzeedShop สปอนเซอร์ของผมเลยนะครับผม ก็มา ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมสอนทำถ้าเกิดทุกคนสนใจนะครับผม นี่นะ ก็คือผมซื้อมาได้ตอนนี้มีอยู่6ผลแล้วนะทุกคนมีโคตรเยอะอ่ะคือผมจะซื้อให้ได้สัก20ผลไม่สิ100ผลไปเลยจะเอามาแจกคนดูแจกผลเสือ มังกรเนี่ยแจกให้หมดนะ ตอนนี้คือฟาร์มอยู่นะครับฟาร์มอยู่ แล้วก่อนที่จะจบคลิปไปเรามี ID มาแจกทุกคน ID ไก่ครับผมไก่ตันตันปะไม่ตันตันตันไม่ตันผมไม่รู้ แล้วไอเทมด้านในผมไม่บอกนะว่ามีอะไรนะทุกคนดูคร่าวๆว่าตอนนี้คือมีของเท่านี้นะ นะก็ใครที่อยากจะรู้เอ้ยมี ก็มีหมัดก๊อตนะ ทุกคนอยากรู้ว่าด้านในนี้มีไอเทมที่ดีหรือไม่ดีก็ กดไลค์ให้ถึง10ไลค์ครับผมครบ10ไลค์เดี๋ยวผมทิ้งรหัสใต้คอมเมนต์นะครับผม นะใครที่อยากได้กดไลค์กันเข้ามากดแชร์กันเยอะๆกดติดตามกันนะ 1,000 sub เราแจกผลปีศาจนะ ผลอะไรไม่รู้นะรอติดตามถาวรไม่ถาวรรอดูเลยนะครับผม 1,000 sub เมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับผมโอเคครับผม stream นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะจบไปด้วยหน้าตา ID หลักนะครับผม ดูแลชอบใจก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับผมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆทุกคนกด sub กันมานะบ๊ายบายทุกคน